สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะแอมมี่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยว Fisherman's Wharf กันค่ะ ที่นั่นก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะ Clam Chowder กับ Sourdough Bread ซึ่งอร่อยมากๆ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณอาคารที่ขายตั๋วนะคะ เพื่อนๆสามารถมาซื้อตั๋วเพื่อทำกิจกรรมต่างๆในซานฟรานได้จากบริเวณนี้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ขายตั๋วค่ะ ขาย Hop on Hop off Bus Ticket จากตรงนี้เหมือนกัน พอเราเดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นท่าเรือ ซึ่งหลังจากเราซื้อตั๋วแล้วก็สามารถขึ้นเรือได้จากบริเวณนี้ค่ะ
ตอนนี้แอมมี่อยู่ที่ Fisherman's Wharf แล้วนะคะ และด้านหลังอะค่ะ ก็เป็นบริษัทเรือที่พาเพื่อนๆเนี่ยไปล่องเรือใต้ผ่านสะพาน Golden Gate Bridge ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ระยะเวลาก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง หรือไม่ก็ เก้าสิบ นาทีนะคะ มีให้เลือกเริ่มต้นที่ สามสิบแปด เหรียญดอลลาร์สหรัฐค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ก็ขึ้นเรือตรงด้าน
All right, next available cruise is leaving at one forty.
ขวานี้เลยนะ คะ
Next available cruise is now the one forty one-hour bay cruise.
นี่ก็เป็นเรือที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีคนขึ้นไปเยอะแยะเลย เตรียมตัวที่จะไปถ่ายรูปกับสะพาน Golden Gate Bridge ค่ะ ติดกับท่าเรือนะคะ ก็จะเป็นท่าเรือ สี่สิบห้า ค่ะ ด้านในก็จะมีเรือรบให้เพื่อนๆเข้าไปชมได้ มีค่าใช้จ่ายนะคะ ติดกันก็จะเป็นศูนย์เกมค่ะ หรือว่า arcade นั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในของท่าเรือ สี่สิบห้า กัน ไปดูเรือรบกันดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นเรือดำน้ำนะคะ ที่เขาเอามาแสดงโชว์ เราสามารถเดินดูภายนอกได้ค่ะ แต่ว่าไม่สามารถขึ้นไปบนนั้นได้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะขึ้นบนนั้นก็ต้องซื้อตั๋วค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นแสดงโชว์หัวจรวดเก่านะคะ เป็นศูนย์ขายตั๋วค่ะ ใครอยากจะเข้าไปชมข้างในก็ซื้อตั๋วตรงนี้ค่ะ ที่เห็นไกลๆนั้นนะคะ ก็คือเอ่อเป็นเรือค่ะ เรือรบนะคะ ที่เขาเอามาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ จะเข้าไปข้างในก็มีค่าใช้จ่ายค่ะ ต้องซื้อตั๋วนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นศูนย์เกมนะคะ ทางเข้าศูนย์เกมหรือว่า arcade นะคะ เป็นเจ้าของเป็นเอกชนนะคะ ไม่ใช่เป็นของรัฐบาล เป็น Family Own ค่ะ เข้าไปดูข้างในกันนะคะ ก็คล้ายๆ game center บ้านเราอะนะคะ ก็จะมีเกมเกมกดให้โยนบาสเกตบอล แล้วก็คีบตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแถวนี้เขามีอะไรขายบ้าง เริ่มได้กลิ่นแล้วค่ะ อื้อหือหอมจังเลย หิวมากๆแล้วเนี่ย ร้านอาหารแถวนี้นะคะ ส่วนมากก็จะขายพวก seafood ค่ะ หลักๆก็จะเป็นพวก clam chowder เป็นซุปนะคะ อยู่ใน sourdough bowl นะคะ แล้วก็จะมีพวกกุ้ง พวกปู แล้วก็ lobster ค่ะ ที่แอมมี่ชอบก็คือ lobster roll นะคะ ก็คือ lobster อยู่บนขนมปังค่ะ ราคาของแต่ละร้านก็จะใกล้เคียงกันนะคะ ก็สามารถสั่งแล้วก็นั่งทานที่ตรงร้านได้เลย หรือว่าสั่งแล้วก็เอาไปทานที่อื่นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแอมมี่จะพาเพื่อนๆไปที่ร้านดังของแถว Fisherman's Wharf นะคะ ก็คือร้าน boudin หรือว่า boudin ค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านของร้าน boudin แล้วนะคะ ตรงข้ามก็จะเป็นร้านค้านะคะ แล้วก็ตรงข้ามทางเข้าเลยก็คือพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทูโซค่ะ เผื่อใครสนใจอยากจะไปเที่ยวนะคะ ถึงแล้วค่ะร้าน boudin หิวมากๆแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
ได้มาแล้วค่ะ ของเด็ดของที่นี่นะคะ ที่ร้าน boudin หรือว่า boudin ก็คือ clam chowder in sourdough อ่า bread นะคะ in bowl นี่ เดี๋ยวตักให้ดูน่ากินมากหอมสุดๆด้ามันก็คือหอยประเภทหนึ่งนะคะ หอยแครงค่ะ แล้วก็ขนมปังก็จะเปรี้ยวๆนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลยค่ะ เดี๋ยวขอแอมมี่ชิมกันนะคะ
ทางด้านหน้าทางเข้าของร้านนะคะ ก็มีคนทำขนมปังทำโชว์อยู่ค่ะ เพื่อนๆสามารถมาดูได้นะคะ ร้านนี้นี่เก่าแก่มากเลยนะคะ ครอบครัว boudin เนี่ยย้ายมาจากฝรั่งเศส แล้วก็มาเปิดร้านในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ค่ะ แล้วก็ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมากมายในซานฟรานซิสโกไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวหรือว่าไฟไหม้ครั้งใหญ่นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบการมาเที่ยว Fisherman's Wharf กับแอมมี่ในวันนี้นะคะ ถ้าชอบเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe Channel ของแอมมี่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย